أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى حبيبنا وشفيعنا وذخرنا أنت مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله يا الله. بسم الله يا رسول الله. بسم الله يا ولي الله. بسم الله وكرام الله. بسم الله يا ولي الغيب. عليه السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. ก็ขอชุกรอัลลอฮฺตะอาลา ก็ความสันติ ความเมตตาและการอภัยจากอัลลอฮฺตะอาลา จงประสบกับพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ และก็พี่น้องที่ติดตามรายการนะครับ ทุกคืนวันศุกร์ ที่มัดรอซะห์แห่งนี้คืออาจารย์ฮาลีมก็เป็นเจ้าภาพนะครับ <coughs> ก็ท่านก็คงติดตามก็ต่อไปนะครับ เพราะว่าทางสถานที่ตรงนี้นะครับ ท่านพี่น้องก็คงจะได้รู้หลายๆ อย่าง บางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่รู้ก็ได้รู้ บางสิ่งบางอย่างรู้แล้วเราก็เติมกันต่อไปนะครับ <coughs> ก็คืนนี้ก็อาจารย์กำแมนก็ได้เปิดประเด็นไว้สองสามเรื่องนะ แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะเอาทั้งสามเรื่องได้ไหมเนาะ เพราะเวลาของเรามีน้อยนะ ท่านเปิดไว้ก็เรื่องนูรนะครับ และก็เรื่องตะซาวุฟ เรื่องซูฟีนะ <coughs> ก็คืนนี้ผมก็จะคุยไม่เยอะนะ <coughs> ก็ที่ผมจะคุยต่อไปนี้นะ ถ้าสมมติว่าพวกเรารู้แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ <coughs> เราก็ปฏิบัติกันต่อไป ที่เรายังไม่รู้ ท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ <coughs> คืนนี้ก็คงจะพูดคำว่า อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ <coughs> ก็จะพูดเรื่องนูรก่อนนะฮะ ที่อาจารย์คำแมนได้พูดไปเมื่อตะกี้นะครับ <coughs> อัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้ในกุรอานว่า الله نور السماوات والأرض คำพูดของพระองค์คำนี้ถามว่าเราจะพาดพิงไปถึงในวิชาอะไรนะฮะ ถ้าเราพาดพิงไปถึงวิชาฟิกห์ วิชาอุซูล วิชาตะซะวุฟ หรือว่าวิชาซูฟีที่อาจารย์คำแมนได้พูดเมื่อตะกี้นะครับ เพราะว่าบางท่าน ท่านพี่น้องก็ไม่เคยได้ยินว่าคำว่าซูฟีคืออะไร ตะซะวุฟเคยได้ยินมาบ้าง แต่ฟิกห์เราได้ยินทุกวันนะฮะ <coughs> เพราะนั้น ณ วันนี้ความสำคัญในสี่ตำแหน่งนี้นะฮะ <coughs> คำว่าฟิกห์ คำว่าอุซูล คำว่าตะซะวุฟ คำว่าซูฟีนะฮะ <coughs> ที่เราไม่ได้ยินก็ฟังกันต่อไปนะ ถ้าได้ยินแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ <coughs> เพราะเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราไม่ค้นคว้ามา เราก็ไม่ไปหา ไม่เดินทาง ไม่ เมื่อตะกี้นี่ว่า อาจารย์ว่าซาลิก คำว่าซาลิกนี่ก็คือผู้ที่เดินทาง เดินทางไปทำอะไร ต้องดูปลายเรื่องด้วยนะครับ ดูปลายเรื่องว่าซาลิกเนี่ย มันไปอยู่ตรงไหนนะฮะ <coughs> เพราะนั้นทุกคนต้องซาลิกนะ และซาลิกตั้งแต่ดุนยาไปถึงวันกิยามะฮ์นะครับ <coughs> เพราะการเดินทางตรงนี้ ยกตัวอย่างว่า พวกเราเดินทางไปทำฮัจญ์นะ <coughs> ผมนี่ก็เดินทางไปทำฮัจญ์มาแล้ว 18 ครั้งในชีวิตนี้นะครับ <coughs> เพราะนั้นคำว่าซาลิกตรงนี้เราเตรียมพร้อมก่อนนะ การเตรียมพร้อมเขาเรียกว่าอิห์ติยาต พออิห์ติยาตเสร็จ ผ่านไปแล้วก็เรียกมุนาญาต จากมุนาญาตก็ไปหาอิคลาส พออิคลาสเสร็จแล้วก็ต้องไปหามิอาราจ เพราะกุรอานบอกว่า الصلاة والمعراج على المؤمنين إلى ربه วรรคนี้เป็นวรรคที่สำคัญที่สุดนะ <coughs> เพราะนั้นณ วันนี้คำว่าอิห์ติยาตเนี่ย เราเตรียมพร้อม เราเตรียมพร้อมเรื่องอะไร สมมติว่าเราจะเดินทาง แล้วคำว่าเดินทางนี่มันต้องมีเส้นทาง ตรงนี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า وأن لو استقاموا على الطريقة <coughs> คือการเดินทาง ยกตัวอย่างให้เห็นให้ชัดสำหรับพี่น้องที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ พอเราออกจาก ตม. ของซาอุดีอาระเบีย ตอนที่เราไปต่อหนังสือเดินทาง ออกจาก ตม. นะครับ ออกไปถึงก็เขาจะเขียนเลย الطريقة มะกะฮ์ตุลกะรอมะห์ เขาบอกว่าเส้นทางสายนี้ไปมักกะฮ์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปนิดหนึ่งไม่นานนะ ประมาณสัก 100 กิโล เราก็จะเจออีกว่าเส้นทาง ตอริกอตุลมาดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์ ก็คือเส้นทาง เพราะนั้น ณ วันนี้เส้นทางชีวิตนะ เส้นทางชีวิตของเรา คำว่าชีวิตไม่ใช่ร่างนะครับ ชีวิตไม่ใช่ร่าง เราต้องไปหาตัวชีวิตที่เดินทางนะครับ ตัวที่ไม่เสียหายนะ ตัวที่ไม่เสียหาย เพราะนั้น ณ วันนี้การเดินทางของเราเนี่ย เราคิดว่าง่าย มันก็ง่าย ที่จริงแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ <coughs> คือคนเราถ้าไม่เตรียมพร้อมนี่ ไม่เตรียมพร้อมอ่ะ เราจะเดินทางเนี่ย ถ้าไม่เตรียมพร้อมอ่ะ ลำบากนะ ลำบาก ผมก็ได้ยกตัวอย่างว่า <coughs> ในฟาติฮะห์เนี่ย ที่เราอ่าน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเนี่ยนะ <coughs> ทุกคนต้องอ่านฟาติฮะห์ คนหนึ่งคนใดไม่อ่านฟาติฮะห์ ละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ ความสำคัญของฟาติฮะห์มันสำคัญอย่างไรนะฮะ <coughs> เพราะนั้นทั้งหมดมีอยู่เจ็ดตัว มีอยู่เจ็ดวรรคด้วยกันนะ เจ็ดวรรค แต่คืนนี้คงจะเอาสักวรรคก็ได้เนาะ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยเนาะ สักวรรคเดียวเนี่ย คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุนะ เอาแค่อัลฮัมดุก่อน พอลิลละห์เนี่ยก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ อัลฮัมดุเรื่องหนึ่งนะ ลิลละห์นี่ตัวหนึ่ง อัรเราะห์มานตัวหนึ่ง อัรเราะฮีมตัวหนึ่ง คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ร็อบบิลอาลามีนนะ <coughs> เพราะนั้นนะวันนี้ เราก็เอาที่เราทำเป็น เอาที่เรามีความสามารถ ในวิชาฟิกห์ที่เขาบังคับไว้ต้องรู้กันแค่นั้น แค่นั้น แค่นั้น แค่นั้นเองนะ <coughs> นะครับว่า อัลฮัมดุลิลละห์นี่มีอาลิฟนะ มีอาลิฟ มีลามนะ และก็มีมีมนะ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ <coughs> อัลฮัมดุลิลละห์ มวลการสรรเสริญ คำว่าสรรเสริญเนี่ยนะ ถ้าเราเรียนแค่วิชาฟิกห์ ก็ถ้าเราอ่านแล้วเราก็สรรเสริญอัลลอฮ์นั่นเองนะ ถ้าเราไปเข้าไปในวิชาอุซูล ในวิชาตะซาวุฟ ในวิชาซูฟีเนี่ย คำว่าสรรเสริญตรงนี้หมายถึงที่สำคัญมันคืออะไรนะ <coughs> อัลลอฮ์ตะอาลาให้เราสรรเสริญกับพระองค์เนี่ย <coughs> ที่สำคัญที่สุดนะ อัลลอฮ์ให้ละหมาดนะ อัลลอฮ์ให้ละหมาด เพราะตัวอาลิฟเนี่ย มันเป็นการละหมาดซุบฮ์ นะ เป็นละหมาดซุบฮ์ มีสองรอกะอัต พอไปตัวลามเนี่ย ก็เป็นละหมาดซุฮ์สี่รอกะอัต พอตัวฮาเป็นละหมาดอัซัรก็สี่รอกะอัต พอตัวมีม เป็นละหมาดมักริบสามรอกะอัต พอตัวดันก็เป็นละหมาดอิชาสี่รอกะอัต เพราะนั้นความสำคัญของละหมาดเนี่ย เพราะว่ามันไปอยู่ในคำว่า อัลฮัมดุ นะ แปลว่าการสรรเสริญ เพราะนั้น ณ วันนี้ <coughs> การละหมาดของเราเนี่ย มันมีกิตาบเล่มหนึ่งเขียนที่ประเทศศรีลังกา และคนที่เขียนกิตาบเล่มนี้ คนนี้เดิมก็เป็นคนมะดีนะห์ แล้วก็ออกจากเมืองมะดีนะห์นี่ก็มาอยู่ศรีลังกา นำศาสนาอิสลามมาที่ตรงนั้น และท่านก็ได้เขียนว่า มันผู้ใดตักบีรเนี่ยไม่เจอนูรมุฮัมมัด ละหมาดของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะนั้นนะวันนี้ถ้าเรามาติดอยู่ในกิตาบเล่มนี้ เราก็เดือดร้อนใช่ไหม เพราะที่อาจารย์คำแมนพูดเรื่องนูรเมื่อตะกี้เนี่ยนะ เพราะนั้นนะวันนี้คำว่านูรนะมันสำคัญขนาดไหน แม้แต่ละหมาดเนี่ย ถูกแล้วนะ แล้วว่าคนคนนี้ คนที่พูดเมื่อตะกี้ก็เข้าไปที่อาจารย์คำแมนพูดว่า ชะรีฟ อัชชะรีซูฟียะติน มุฮักกิกิน คนชะรีฟเนี่ยแปลว่าคนดี คำว่าดีมันดีอย่างไร ดี มันมีดี ดีอย่างเดียวเนาะ ดี แล้วไปดีมาก แล้วก็ไปดีเลิศ และก็ไปดีเยี่ยม นะ เพราะนั้น ณ วันนี้ คนจะเข้าใจในละหมาดจริงๆ นะไม่ใช่หาง่าย คนละหมาดเป็นหาง่าย แต่คนละหมาดถูกนั้นหายาก ละหมาดยังไงมันถูก ละหมาดยังไงละหมาดเป็น ไม่ใช่ผิดนะ ไม่ใช่ว่าคนละหมาดถูกละหมาดผิด ไม่ใช่ คนละหมาดนี่ถูกหมด แต่จะถูกยังไงแค่นั้นเองนะ เพราะนั้น ณ วันนี้ <coughs> คนเราเนี่ย อันนี้อัลลอฮ์ก็พูดนะ อัลลอฮ์พูดว่า เมื่อละหมาดเป็นแล้วอย่างอื่นถูกหมด อันนี้คือกำไรชีวิตอ่ะ กำไรชีวิตนะครับ ทำละหมาดให้เป็นเนี่ย ให้ถูกเนี่ย อย่างอื่นถูกหมด เพราะนั้นเราไปหาตัวถูก ว่ามันถูกยังไง พอตัวถูกนี่มีอยู่สี่ตัวนะ ต้องมีร่าง ต้องมีหัวใจ ต้องมีรูฮ์ และต้องมีรอเซีย นะ ถ้าไม่มีสี่ตัวนี่ปัญหาแน่ ที่ปัญหาแน่เพราะอะไร เพราะว่าเราตักบีรอัลลอฮุอักบัรเนี่ย ตัวอิหม่ามก็อ่านฟาติฮะห์เนี่ย อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม ตัวอิหม่ามอ่านยังไม่ทันจบ เราไปกรุงเทพฯ แล้ว นี่คือตัวปัญหา ว่าตัวปัญหาตรงนี้เราก็ไปดูกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไปด้วย อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์ไหนล่ะ <clears throat> أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون ตรงนี้ที่มันน่ากลัว น่ากลัวมากๆ นะ ไอ้คนที่ไม่กลัวก็แล้วไปนะ แต่ที่ว่าน่ากลัวเนี่ย <coughs> นะ อัลลอฮ์บอกว่าท่านอยากทราบไหมล่ะ คนปฏิเสธศาสนา ที่น่ากลัวตรงนี้อะ เรายังไม่รู้เลยว่าเราปฏิเสธเมื่อไหร่ นะ ولا يحض على طعام المسكين เนี่ย คนมิสกินคนชนิดไหน เพราะนั้นที่วิชาฟิกฮ์อะ เขาให้เราเรียนเรื่องคนอย่างนี้ก่อนนะ มิสกินเนี่ย เพราะนั้น ณ วันนี้อะ เหมือนกับอาจารย์คอมเมนต์ว่า คนเรานี่จะไปถึงที่ว่าชะรีฟนี่ไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ง่าย มันต้องผ่านกระบวนการเยอะนะ <coughs> ยกตัวอย่างว่าเราจะละหมาดเนี่ย กระบวนของมันก็มีสี่อย่าง ต้องมีให้ได้ด้วย มีอะไรล่ะ <coughs> อิคติยาต ทำอะไรนี่ถ้าไม่มีอิคติยาตนี่เสร็จ เสร็จเลย พอมุนายาตล่ะ อิคติยาตเตรียมพร้อม มุนายาตต้องการ เตรียมพร้อมแล้วเราต้องการเรื่องอะไร ผมสมมุติ สมมุตินะ สมมุติว่ามีนายพรานคนหนึ่ง คนเก่งด้วย คำว่านายพรานนี่อาชีพของเขาก็คือทำอะไร ล่าสัตว์ แล้วต้องมีอาวุธคือปืน ผมฝากให้พี่น้องได้คิดว่านายพรานคนนี้ เวลาจะเอากวางสักตัวหนึ่งเนี่ย ต้องใช้ลูกกระสุนนะ และต้องมีปืน นั่นคือเครื่องมือ นั่นคือเตรียมพร้อมนะ เสร็จแล้วว่านายพรานคนนี้จะยิงอ่ะ จะยิงกวางตัวนี้เพื่อจะเอานี่แหละ ถามว่านายพรานคนนี้ เวลาเขายกปืนมาประทับที่ร่างของเขาเนี่ยนะ นายพรานคนนี้จะมองอะไร จะมองอะไร ถ้ามองกวางอย่างเดียว ไม่แน่ใจว่าบอกปืนไปหากวางไหม ถ้าเรามองปืนอย่างเดียว เราก็ไม่ นายพรานคนนี้ก็ไม่รู้ว่ากวางอยู่ตรงไหน จะจัดการตรงไหน สถานที่ตรงนั้น ที่กวางตัวนั้นน่ะ เราจะจัดการยังไง เนี่ย สมมติว่าเราเป็นนายพราน เพราะนั้นวันนี้เราต้องมองปืน แล้วก็มองกวาง นั่นแหละมันจะไปถึงเป้าหมาย เพราะนั้นวันนี้คำพูดที่ว่าตัวอย่างตรงนี้ขอย้อนกลับมาหาเราที่เราละหมาด ทำไมล่ะ อะไรคือปืน อะไรคือกวาง คือเป้าหมาย เพราะนั้น ณ วันนี้ว่าอิคติยาตเนี่ยนะ เราเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเรื่องอะไร ถ้าเราเตรียมพร้อมเรื่องละหมาด เราก็จะละหมาดได้นี่ต้องมีน้ำละหมาด จะละหมาดได้ต้องเนียต จะละหมาดได้เข้าหาอัลลอฮ์ยังไง ไปถึงยืนเลย แล้วยกมือตักบีร อัลลอฮฺอักบัรเลยเนี่ย ถามว่าเป้าหมายเราอยู่ที่ไหน เป้าหมายแค่นี้คืออัลลอฮ์ฮะ มันเดือดร้อนหลายเรื่องนะฮะ เราไปดูที่ตู้ก๋วยเตี๋ยวที่เขาขายอะ เขาเอาชื่ออัลลอฮ์มาติดไว้ที่ตู้ เราคิดว่ายังไง เรื่องนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ผมจะเข้าไปลึกสักนิดหน่อย ว่าพูดแต่เปลือกอยู่หลายคืนเลยนะ <coughs> เพราะนั้นทำไมเราต้องเข้าไปให้ลึก ต้องเข้าไปให้ถึง คำว่าถึงคืออะไร ซาลิกเนี่ยเราจะเดินทาง เดินทางไปไหน หาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ ซาลิกคือเดินทาง ว่าเดินทางเราเดินไปไหน เป้าหมายเรามีไหม ถ้าเราไม่มีเป้าหมาย ซาลิกนั้นไม่แน่ใจถึงไหน นี่คือเป้า เพราะนั้น ณ วันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญ คำว่าเป้าหมายที่อยู่ในละหมาดเนี่ย มันอยู่ตรงไหน เพราะนั้นว่าอิคติยาต มุนายาตเราต้องการ เพราะอิคลาสนี่ตัวนี้แหละ ตัวที่ทำให้เราเดือดร้อนนะ เพราะเราเอาตัวอิคลาสไม่ได้นะ เอาไม่ได้นะ พออิคลาสไม่ผ่านเนี่ยนะ ถามว่าเราติดอยู่ตรงไหน ติดอยู่ตัวมิอราจ ติดทำไมต้องติด เพราะอัลลอฮฺตะอาลายืนยัน อัสศอลาตุมิอราจอะลัลมุอ์มินีนะอิลาร็อบบี นี่ตัวสำคัญเนี่ย เพราะนั้นถ้าเราไม่ผ่านตัวที่สามเนี่ย ตัวที่สี่ยังไม่ถึงหรอก อัลลอฮ์รับไม่รับเรื่องของอัลลอฮ์ หน้าที่เราคือทำ แต่ทำด้วยไม่รู้ รู้แล้วไม่ทำ ไม่รู้ก็ไม่เรียน พอเขาบอกเราก็ค้านไม่เอาด้วย ก็เรื่องของท่านนะ เรื่องของคนนะ คำว่าคนนี้ ภาษาอาหรับเขาเรียกอินซาน ภาษามาลายูว่าออรัง เนี่ย คำว่าอินซานตัวนี้เราต้องรู้จักคนนะ เราต้องรู้จักคน คำว่าอินซานเนี่ยต้องรู้จักคน มีอะไรบ้าง มีอาลิฟ มีนูน มีซีน มีนูน ทำไมมีนูนสองตัว เพราะมีนูนสองตัวนี้ไปออกอยู่ที่อาจารย์คาเมนพูดมาตะกี้ว่า นูร นูร คำว่านูรนี่คือแสง แสงอะไร แสงสว่าง สว่างยังไง นะ สว่างยังไง เราย้อนกลับมาหาที่ฟาติฮะห์ที่เราละหมาด อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์จงชี้นำหนทางที่เที่ยงตรงให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด ถามว่าอัลลอฮ์ชี้แล้ว ชี้เราแล้วเรารู้ไหมล่ะ เรายังไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ชี้ยังไงนะ พอวรรคต่อไปหลังจากนั้น ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม หนทางที่พระองค์ชี้ให้กับพวกก่อนเรา ถามว่าใครล่ะ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ พอเราตอบไม่ได้ เราจะไปหาบุคคลที่อัลลอฮ์ชี้น่ะ หาเจอไหมล่ะ เราหาไม่เจอเพราะเรายังไม่รู้